คือคำถามต่อไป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 
หลังจากได้ข้อมูลแหล่งดินมาจากที่โรงงานนะคะ ต่อกับน้องแป๋วค่ะ ก็ออกมาตามหาแหล่งดินกัน ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ทุ่งโล่งๆกว้างๆนะคะ ไม่ไกลจากโรงงานมากนักค่ะ จะเป็นเหมือนทุ่งหญ้า มีต้นหญ้า มีต้นไม้น้อยใหญ่อยู่รอบๆนะคะ แล้วก็จะมีบ่อดินที่เหมือนกับขุดดินออกไปแล้ว แล้วก็มีน้ำท่วมขังอยู่ขนาดใหญ่กว้างทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วด้านหลังแป๋วกับพี่ต่อตอนนี้นะคะก็มีรถขุดดินกำลังทำงานอยู่ค่ะแล้วก็เห็นว่ามีรถบรรทุกหลายคันมารอรับดินอยู่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำไมที่นี่เขาถึงขุดดินกันค่ะแล้วรูปร่างหน้าตาของดินที่ใช้ปั้นโอ่งจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงค่ะไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงยงคะเดี๋ยวเห็นว่าแบบรถขุดดินกำลังขุดอยู่นี่ดินปั้นโอ่งทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ปั้นโอ่งฮะปั้นโอ่งได้ปั้นกระถางก็ได้
คุณลุงรู้ได้ยังไงอะคะว่าตรงนี้ค่ะ ดินตรงนี้สามารถปั้นได้
มันต้องดูเนื้อมัน พอเนื้อต้องแน่นถ้าเนื้อเร็วๆก็จะใช้ไม่ได้
สมมุติว่าเราเห็นลุงเห็นพื้นที่เป็นท้องนาทุ่งนากว้างๆแล้วลุงจะรู้ได้ยังไงคะว่าตรงไหนจะมีอะ
ทุ่งกว้างๆอย่างเงี้ย
เราต้องโบดูฮะต้องเจาะดู
ค่ะ
เจาะ
เราต้องเจาะดู
ตรงเนี้ยค่ะ คุณลุงมีเนื้อดินที่จะใช้กับงานปั้นได้ มันจะลึกลงไปเท่าไหร่คะ
ประมาณสามเมตรถึงสี่เมตร
สามเมตรถึงสี่เมตร แสดงว่าในราชบุรีนี้ก็ใช้ดินกันจำนวนมากมายมหาศาล
มากฮะ ไปหลายหลายหลายหมื่นเที่ยวอ่ะ
อื้อหือ หลายหมื่นเที่ยวรถบรรทุกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบนี่หมดดินเป็นตำบลเป็นอำเภอเลยไหมคะลุง
เป็นรูปนั้นฮะ
โอ้โห
โอ้โห ลุงยงคะอย่างดินก้อนหนึ่งอย่างที่ลุงถือเนี่ยค่ะ
นะ
ดูยังไงคะว่าใช้ตรงไหนใช้ได้
ถ้าจะเนื้อนี้แดงๆนี่ก็ใช้ได้เพราะดินก้อนนึงจะจะไม่สีแดงทั้งหมดเขาต้องเรียกว่ามันปูไว้ก่อนนะครับ
อืม มันปู เนื้อมันเหมือนมันปูหรือว่าสีมันเหมือนมันปู
สีมันมันปู
อ๋อสีมันปู
สีเหมือนมันปู
คุณสุวัสดิ์คะดินที่ใช้ปั้นโอ่งมังกรนี่เป็นดินอะไรอะ
อ๋อเป็นเป็นดินเหนียวอะนะฮะ
ค่ะ
เป็นดินเหนียวที่เกิดจากแม่น้ำพัดพามาสะสมตัวในที่ราบลุ่มแม่น้ำ
ดินเหนียวชนิดนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเวลาน้ำท่วมล้นฝั่งค่ะ และน้ำก็จะพาตะกอนหินตะกอนดินมารวมกัน ซึ่งก็จะใช้เวลาการสะสมและตกตะกอนเป็นเวลานานนับหมื่นปีเลยล่ะค่ะ ลักษณะของดินจะมีเนื้อเหนียวละเอียดมากๆ และในเนื้อดินจะมีหลายสีทั้งสีเหลือง แดง เทา สีส้มอมชมพูนะคะ ซึ่งก็จะเรียกดินลักษณะนี้ว่าดินมันปูค่ะ ดินเหนียวชนิดนี้ในราชบุรีจะพบมากในฝั่งตะวันตกของแม่น้ำแม่กลองเท่านั้นค่ะ ส่วนฝั่งตะวันออกจะนำมาใช้ไม่ได้ เพราะดินเหนียวในฝั่งนี้จะมีแร่มอนมอริโลไนท์อยู่มาก ซึ่งแร่ชนิดนี้จะพองตัวเมื่อโดนน้ำ จึงไม่เหมาะกับการนำมาปั้นเครื่องปั้นดินเผาโดยเฉพาะโอ่งมังกรค่ะ
ลุงคะดินใส่รถบรรทุกเต็มเที่ยวแล้วลุงไปส่งที่ไหนอะคะ
ตรงที่โรงโรงงานปั้น
โรงงานปั้นโอ่ง
ครับ
แล้ว
นะครับ
วันหนึ่งนี่ส่งเยอะไหมคะลุง
ก็ประมาณ สี่ห้าสิบเที่ยว
หลังจากได้ดินเหนียวเต็มรถบรรทุกแล้วนะคะ ดินเหล่านี้ก็จะถูกส่งไปยังโรงงานต่างๆหลายแห่งในราชบุรีค่ะ แต่ตอนนี้ต่อกับน้องแป๋วก็ต้องเดินทางกลับไปที่โรงงานเถาแซไทย เพื่อไปดูวิธีการปั้นโอ่งกันก่อนค่ะ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่คะหลังจากที่เราได้ดินเหนียวที่ใช้ปั้นโอ่งได้แล้วนี่เอาไปปั้นได้เลยไหมคะ
เอ่อไม่ได้ครับ เราต้องมีวิธีการเตรียมดินอีกนะครับเอ่อดินมันมีมาจากหลายแหล่ง เราก็จะต้องเอาดินมา mix ผสมรวมกัน
ค่ะ
แล้วก็มีเพิ่มบางส่วนเข้าไปในเนื้อดิน เพื่อให้ดินมีคุณสมบัติดีขึ้นครับ
ค่ะ
ผสมกันยังไงคะผสมกันที่กองดินที่พี่เอามากองไว้ได้เลย
ไม่ใช่ครับ ต้องเอาไปผสมในบ่อดินด้านในโรงงานครับ
ค่ะ
ขั้นตอนการเตรียมดินนะคะ พี่เหลียงบอกว่าจะนำดินเทผสมกันลงในบ่อหมักดินขนาดใหญ่ แล้วเติมน้ำเปล่าลงไปจนเต็มบ่อ ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงเจ็ด วันจนดินอ่อนตัวและดินมีเนื้อละเอียดจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จากนั้นจึงทำการดูดน้ำออกจากบ่อ แล้วใช้เสียมตักดินขึ้นมา เพื่อจะนำดินเหล่านั้นใส่เครื่องบดดิน เพื่อให้ดินมีเนื้อละเอียดจนกลายเป็นดินที่เขาเรียกว่าดินสุกนั่นเองละค่ะ
เนี่ยค่ะก็คือดินสุกนะคะที่พี่เหลียงเขาบอกว่าสามารถใช้ไปปั้นโอ่งได้เลยค่ะซึ่งดินสุกนี่นะคะก็จะละเอียดมากๆซึ่งเนื้อก็จะเหมือนคล้ายๆกับดินน้ำมันนะคะ
เมื่อได้ดินสุกแล้วนะคะ พี่เหลียงบอกว่าขั้นตอนการปั้นโอ่งจะแบ่งเป็นสามส่วนค่ะ เพราะว่าโอ่งมังกรมีขนาดใหญ่มาก ไม่สามารถปั้นทีเดียวได้ทั้งใบ ส่วนแรกคือขาโอ่งหรือฐานโอ่ง ส่วนที่สองคือส่วนที่เรียกว่าจ้อหรือลำตัวโอ่ง และส่วนที่สามคือส่วนที่เรียกว่าตุ้นหรือปากโอ่งนั่นเองค่ะ
และเมื่อได้รู้ขั้นตอนการปั้นโอ่งแล้วนะคะ ก่อนที่จะเริ่มการปั้นโอ่ง พี่เขาต้องนำดินสุกไปเข้าเครื่องรีดดินค่ะ ซึ่งดินก็จะออกมาเป็นท่อนกลมยาวๆ และก็จะถูกแบ่งตามขนาดที่ต้องการ ต่อจากนั้นก็นำดินมานวดก่อนจะนำไปปั้นค่ะ
พี่สวัสดีครับ
พี่คะพี่เริ่มปั้นโอ่งนี้ต้องทำยังไงบ้าง
ก็มาอาร์ตกิ้วก่อนครับ อาร์ตกิ้วให้เต็มแป้นนะ
ค่ะ
การอาร์ตัวกิ้วนะคะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าการนำก้อนดินมาแผ่ให้เต็มแป้นค่ะ ซึ่งแป้นหมุนนี่แหละค่ะก็คืออุปกรณ์หลักที่สำคัญที่สุดในการปั้นโอ่งมังกรค่ะ การขึ้นรูปโอ่งนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะเพราะว่าในขณะที่แป้นหมุนก็หมุนไปตลอดนะคะพี่เขาก็ต้องใช้มือก็ใช้แรงในการที่จะคอยปั้นโอ่งให้เป็นรูปเป็นร่างค่ะโดยมือทั้งสองข้างนะคะก็ต้องพยายามเขาเรียกว่าแหวกดินค่ะให้ให้ค่อยๆสูงขึ้นให้เป็นรูปทรงขึ้นค่ะ ตอนนี้ค่ะพี่เขาก็เริ่มขึ้นรูปโอ่งนะคะก็ต้องใช้มือทั้งสองข้างดันทั้งด้านนอกนะคะก็ต้องดึงตัวขอบด้านในค่ะแล้วก็ขณะที่แป้นหมุนเนี่ยพี่เขาก็จะสามารถกำหนด ตัวความหนาของโอ่งได้ค่ะ ขึ้นรูปโอ่งฐานเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่อ
ต้องรอให้แห้งครับเอาไปตากครับแล้วก็พอแข็งพอประมาณแล้วก็มาคว่ำครับ
เมื่อตากส่วนขาโอ่งจนแห้งหมาดได้ที่นะคะพี่เขาก็จะทุบก้นโอ่งให้นูนลงเพื่อป้องกันก้นโอ่งพองตัวขณะที่เผาค่ะ แล้วเมื่อได้ส่วนขาโอ่งเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องนำมาปั้นส่วนที่สองต่อค่ะ
การปั้นโอ่งส่วนที่สองนะคะพี่เขาก็จะต้องนำดินสุกมาเข้าเครื่องรีดดินอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ครั้งนี้นะคะดินที่ได้ออกมาจะมีลักษณะเป็นเส้นยาวๆสี่เส้นและก็จะตัดให้ได้ตามขนาดที่ต้องการนำมาวางที่ขอบขาโอ่งเพื่อปั้นส่วนลำตัวโอ่งต่อไปค่ะ ก็จะมีการวัดความสูงของโอ่งจากฐานจนถึงส่วนบนสุดของช่วงลำตัวโอ่งและวัดความกว้างของลำตัวโอ่งค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเป็นการปั้นส่วนสุดท้ายส่วนปากโอ่งหรือเรียกว่าส่วนตุ้นค่ะพี่เขาก็จะปั้นเหมือนสองส่วนแรกนะคะแต่ส่วนนี้จะมีความพิเศษตรงปากโอ่งค่ะเพราะว่าต้องเพิ่มตัวขอบปากโอ่งขึ้นมาด้วยค่ะ
พี่คะหนูเห็นพี่ปั้นมาทั้งหมดสามส่วนเลยทั้งโอ่งทั้งใบเลยส่วนไหนยากที่สุดคะ
ครับ ส่วนล่างครับเพราะถ้าเป็นดินนิ่มไปเนี่ยจะปั้นขึ้นมาไม่เป็นทรงครับ
ค่ะ
ถ้าบิดเบี้ยวมันก็จะเบี้ยวไปทั้งใบ
อ๋องั้นโอ่งที่ดีต้องเริ่มจากฐานที่ดี
ครับครับ
เหมือนกัน
ครับ
รวมแล้วเนี่ยพี่ใช้เวลาในการปั้นโอ่งสักหนึ่งใบนี่ นานเท่าไหร่
ประมาณแปดนาทีเป็นรูปร่างทั้งหมดเลยก็ประมาณห้าสิบใบต่อวัน
โอ้โหปั้นโอ่งห้าสิบใบต่อวัน
ครับ
อย่างนี้นี่พี่ไม่หมดแรงไหมคะวันหนึ่งนี่ใช้แรงเยอะ
ก็ พอตกเย็นก็อ่อนครับ <laughs> แรงอ่อนครับ
แล้วพี่ปั้นมานานเนี่ย
ปั้นมาสิบเก้าปีครับ
หัวใจสำคัญที่สุดของการปั้นโอ่งสักลูกหนึ่งเนี่ยค่ะคืออะไร
คือว่าต้องมีความชำนาญนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องตั้งใจครับ ถ้าปั้นปั้นแบบว่าไม่มีไม่มีจิตใจครับมันก็คือคือว่ามันเละเทะครับ <chuckles> มันจะไม่
มันจะเละ เออเออ
แสดงแสดงว่า
สวย
อืม
ต้องใช้กำลังภายในด้วย
ฮะมีส่วนครับ
แล้วก็จิตใจด้วย
คนที่จะมาเป็นช่างปั้นโอ่งได้ต้องมีคุณสมบัติอะไรคะพี่
ต้องฝึกครับต้องเรียนฮะไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วมาปั้นเลยไม่ได้ครับ
ต้องฝึก เมื่อโอ่งถูกปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสามส่วนต้องปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งหมาดๆและนำมาตกแต่งก่อนนะคะ เพราะว่าโอ่งนั้นยังไม่ได้รูปร่างและผิวยังไม่เรียบเนียน อุปกรณ์ในการตกแต่งโอ่งก็จะมีไม้ตี มีหุยหลุบที่เป็นอุปกรณ์ลักษณะคล้ายลูกประคบ มีที่จับอยู่กลางลูก มีอุปกรณ์ปาดผิวโอ่งให้เรียบเรียกว่าตาและการตีโอ่งนั้นคนตีจะต้องจับหุยหลุบใช้รองผิวด้านในและด้านนอกใช้ไม้ตีตีแต่งรอบโอ่งค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้โอ่งที่มีรูปทรงสมบูรณ์แบบแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เขียนลายนะคะ แล้วโอ่งที่ได้รูปทรงอย่างนี้แล้วเขาก็ถูกส่งไปเขียนลายได้แล้วค่ะ
แล้วฉันก็เดิน